สถานการณ์ศึกวาโนะคุนิในตอนนี้กำลังเข้าสู่จุดคลายแมตช์เต็มทีไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับไคโดที่กระหน่ำอัดฮาคิราชันเข้าใส่กันอย่างดุเดือดหรือจะเป็นการต่อสู้ของบิ๊กมัมที่กำลังต่อสู้กับคิดและลอที่ใช้ความสามารถจากการตื่นของผลปีศาจมาดูกันครับว่าจุดจบของการต่อสู้นี้มันจะเป็นยังไงฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีชตอนที่ 1039 นะครับผมเปิดฉากมาที่มังกรโมโมสุเกะที่สามารถเริ่มดึงเกาะโอนิงาชิมะนี่ออกจากนครหลวงบุปผาได้บ้างแล้วคือโมโมะนะครับได้ใช้วิธีการจับเมฆเปลวอัคคีของไคโดแล้วก็หมุนมันไปอีกทางก็เลยทำให้เกาะนั้นสามารถเคลื่อนไปได้แล้วในขณะเดียวกันนะครับจู่ๆโมโมะนั้นก็ได้ยินเสียงของใครบางคนนั้นเรียกเขาแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของบิ๊กมัมในตอนที่แล้วนะครับคิดกับลอนี่ได้พากันโจมตีอัดใส่บิ๊กมัมจนทำให้กระดูกของบิ๊กมัมนะครับหักไปบางส่วนแต่เธอนั้นก็สามารถฟื้นตัวกลับคืนมาได้ด้วยพลังจากผลโซลุโซลุซึ่งเมื่อลอเห็นอย่างนั้นนะครับก็เลยโจมตีเข้าใส่บิ๊กมัมอีกครั้งด้วยพลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดซึ่งการโจมตีนี้ของลอนะครับมันรุนแรงมากๆขณะที่ทำให้แผ่นดินของวาโนะคุนินะครับสั่นไหวแต่ถึงอย่างนั้นนะครับการโจมตีของลอก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการบิ๊กมัมได้แล้วบิ๊กมัมนะครับเธอก็ได้หันไปพูดท้าทายคิดแกคิดว่าจะเอาชนะฉันได้งั้นเหรอฉันคือบิ๊กมัมนะเว้ยแล้วหลังจากนั้นนะครับคิดนี่ก็ได้โจมตีเข้าใส่บิ๊กมัมอีกครั้งด้วยปืนใหญ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนท่านลอนั้นก็ได้หันไปพูดกับบิ๊กมัมยุคสมัยของแกมันจบแล้วครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสปอยสั้นๆของมังงะวันพีชตอนที่ 1039 นะครับผมสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็จะมีโมโมะนี่สามารถเริ่มเคลื่อนเกาะโอนิงาชิมะนี่ให้ถอยห่างออกจากนครหลวงบุปผาได้บ้างแล้วส่วนการต่อสู้ของบิ๊กมัมแล้วก็คิดกับลอนะครับในตอนนี้บิ๊กมัมเนี่ยก็น่าจะยอมรับแล้วล่ะว่าพวกคิดกับรอนนี่มีฝีมือนะเก่งนะอย่างนี้ครับผมซึ่งรอนนะครับก็ได้รวบรวมพลังที่ว่าเฮือกสุดท้ายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายจริงๆหรือเปล่าโดยการโจมตีอัดเข้าใส่บิ๊กมัมซึ่งการโจมตีนี้ของรอนะครับมันก็รุนแรงมากๆขณะที่ทำให้คนที่อยู่ในวาโนะคุนินะครับสัมผัสได้ถึงการโจมตีของรอในครั้งนี้ส่วนทางด้านคิดนี่ครับก็ได้โจมตีเข้าใส่บิ๊กมัมด้วยปืนใหญ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็น่าจะเป็นท่าที่อลังการอยู่ก็รอติดตามกันในตัวเต็มนะครับว่ามันจะอลังการแค่ไหนเนาะสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ